หัวหน้าแก๊งของกลุ่มช้างเด็กนะคะ ช้างงาเด็ก โอ้ยโอ้ยกิ่งไม้บัง หล่อไหมคะนี่โตแล้วนะบุญหลง ยิ้มยิ้มยิ้มกับพี่สมหวังนะคะ ควานคอ เอาไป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 ต่อมา อันนี้ <laughs> พลแสนพลแสนควานพระเอกนะคะเรียกเขาว่าพระเอกพลแสนตามมาด้วยบูทูค่ะ ใครทำหาน้องบูทูนี่คือสวัสดีครับ เออค่ะ เจ้าบูทู ไปไปเลยจ้ะ แล้วก็กระติด กระติดกระติดแซงกระติดแซง เมื่อกี้ใครร้องเพลง เออผมนี่กะควานกระติดนะแล้วนี่ก็คือทองคำช้างงาเอกนะคะพลายทองคำแล้วก็น้องบุญน้องพลายบุญนะคะ พลายบุญ นี่ ก็ต้องให้น้องบูทูอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะระแวงถ้าเป็นตัวเล็กอยู่ท้ายสุดอาจจะ ยากหน่อย แต่ทีนี้ก็ให้พี่ๆนะคะ ประกบท้าย ไม่ยอมไปง่ายๆ